แถวนี้มีคาเฟ่น่ารักอยู่ เดี๋ยวเราไปนั่งพักกันก่อนเนาะ แล้วถ้าหายเหนื่อยฉันอยากไปดูพวกกระดุมต่ออีกหน่อยอะ
นี่ยังไม่พออีกเหรอ
นี่เพิ่งเริ่มต้นเองนะ เหนื่อยแล้วเหรอ ถ้าคุณรู้ว่าต้องมาช้อปปิ้งกับผู้หญิงเนี่ย ก็ต้องเตรียมใจไว้หน่อยสิ
อืม
<laughs> ถ้ารู้แล้วก็ ลุยกันต่อเลย
ริน
No
เฮ้ย ยังไม่ทันพูดอะไรเลยอ่ะให้จบประโยคก่อนก็ได้แหวนยังไม่ทันควักเลยอ่ะ
พอสขอลินแต่งงานมาเกือบ100 รอบแล้วมั้งเนี่ย ดีนะที่นี่มาตัวเปล่าอะถ้ามาเป็นแฟลตว่าเหมือนตอนเรียนจบอีกนี่โดนเลยนะ
บ้านะ ใครจะไม่ทำอย่างนั้น ตลกสมัยเด็กเลย เหมือนวิเซนต์เลยอะว่าแต่ เตงอะคือเขา
พอสแล้วเลิกเรียกว่า ตัวเองแล้วได้ไหมฮะ
ก็เขากินกัน ก็ชินอะวันนี้พอเรื่องนึงก็ได้นะ
หรือจะให้ลินเรียกว่าพี่พอส
อุ้ย บูลลี่ อุตส่าห์ drop เรียนนะเรียนด้วยกันจบพร้อมกันตอนนี้อายุเท่ากันแล้วนะ เรียกพี่เหมือนแก่เหมือนคนจะมีลูก
ตะกะอะไรของมันวะเนี่ย
แล้ว นี่พอสรู้ได้ไงว่าลินอยู่ที่นี่อ่ะ
ถ้าเป็นเรื่องรินพอชรู้ทุกเรื่องแหละ อ้าว เฮ้ยไม่เห็นเลยเนี่ย มาไงวะ
เพิ่งเห็นเหรอ
เฮ้ย มาด้วยกันได้ไง อย่าบอกนะมาเดทกันอ่ะ
จะคิดอย่างนั้นก็ตามใจ
อ้าว
คือลินมาเลือกซื้อผ้าไทยไปงานของสถานทูตฝรั่งเศสแล้วให้แทนไทยเนี่ยมาช่วยถือของให้
อ๋อเรื่องงาน นี่ เบลบอยอ๋อนี่โรงแรมเหรอเนี่ย ว่าแต่งานนี้นะพอชต้องไปเหมือนกันพอชจะไม่มีเสื้อผ้าเลยอะเรียนดูแลเสื้อผ้าให้พอชหน่อยได้ไหมไปงานนี้ ส่วนของอันนี้ไม่ใช่เรื่องยากพอชโทรกริ้งเดียวของถึงหน้าสตูระรินเลย
งั้นก็ เอาไปเลยครับ โบร บ๊ายบาย
แทนไทยแล้วเราจะกลับยังไง
รถพอชไง นี่ นั่นใคร ต้องทูพีอ่ะ
ไม่ใช่
เฮ้ยเซลไซเบบี้